ต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลใน FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม FC
ในที่สุดนะครับแอดมินของ
ท่านนะฮะ
นะกัปตันก็มาใน
ผม
อืม
FC ทุกท่าน
เราได้ยินเสียงคุ้นๆนะ
ได้เวลาพอดีนะฮะ
เหมือนเป็นแอด
ได้เลิกได้
โจ้กกอกได้ยิน
มินช่องกัปตันดัมซิ่ง
ใช
เสียง่กัปตันดัมซิ่งนะฮะก็มา
นะครับ ซึ่งก็
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว
มา
โจ้
นะครับเราจะ
แล้ว
โอ้
อ่าดูกันว่า
ดูฮะ ของเซอร์ไพรส์นะฮะ
เขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะฮะ
อ่า
เราจะมาดูว่ากัปตันจะเอาอะไรให้
อ่า
พี่กัปตันเตรียมอะไรให้พี่โจ้
เอา เตรียมมอบรถคันนี้ให้
กัปตันน่าจะเตรียมของขวัญ
อ่า
กับ
โอ้โห
โจ้หรือเปล่าฮะ
โจ้คิดไว้ในใจอยู่หลายอย่างเลยนะ
พี่โจ้ถ่ายคลิปพี่โจ้ด้วย
โอ้
ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย
ถ่ายถ่ายเครื่องพี่โจ้อะเครื่องผมไม่ต้อง
เออเอาอย่างเดียว
พี่โจ้จะได้คลิปด้วย
อืมนี่นะพี่น้องมา
ซอสเด็ดมาแล้วนะท่านผู้ชม
โอ้โหเอดมินช่องผมแต่งตัวหล่อด้วย
เอ
เอ
อะ
อ
อ
บางวันก็เหน็บในนะ
บางวันซับในด้วย
ผมจะไปรับพาไปซื้อรองเท้า
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห แต่งตัว
ใช่
กินขาด
ยอดเลยสุด
มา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 
นี่ไงเรียนแบบ
ยอดเลยโจ้นี่
เชิญโอ้
กัปตันใส่เกงยีน
โอ้
อืมโอ้โหกางเกง
เรียนแบบเรียน
โอ้
หล่อ
แบบ
เสื้อหล่อ
โอ้โห
เสื้อก็หล่อ
อันนี้
ใช่
นะฮะ
แต่งตัวไปซื้อรองเท้า
โอ้โห
ถ้าแต่งตัวไปซื้อรถนี่จะขนาด
เออ เออ
ไปซื้อรองเท้าพี่จิโกไปรับพี่ยุกิอยู่
อืม
อื
อื
ม
ไปรับตา
ม
ถามสิถามสิ
หึ
อืม
พี่กัปตันว่าไง
ไปรับ ไปกับใคร
หึไปกับอันนั้นไปกับแฟนพี่ยุกิ
สัญญาเราอะ
เอ่อวันไหน
แฟนพี่มิยุกิเหรอ
แฟนพี่
ตา
ฮะ
ยูกิไม่มา
ตาตา ตารออยู่กับพี่ยุกิรออยู่
แฟน
ขนาดคุยกันยังขนาดนี้
สกล
ไม่จะไปตรงนี้ไปกับใคร
ไปกับพี่จิโกกับตาซาน
อืม
อ๋อ
กับพี่ยุกิ
ถึงว่าแต่งตัวหล่อวันนี้เนาะ
เออ
อืม
พี่พี่โจมีสัญญาอะไรกับพี่กัปตัน
เออ
อะอะถามถามกันจริง
อืม
ๆ ห้ามโกหก
เออ
อะไร
พี่อันกัปตันเนี่ย ให้อะไรพี่โจ้
ถ่ายให้น้องถ่ายให้น้อง
เออให้น้อง
อ่า
ให้น้อง
อ่า
ให้ให้อะไรเขาเขาจ้างอะไรในการถ่ายคลิป
แล้วรู้ไหม
อืม
อืม
ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอก
เออบอก
ฮะ
ไม่ได้บอก
พี่โจอยากได้อะไร พี่โจอยากได้อะไร
อยากอยากได้อะไรเป็นการค่าจ้างในการถ่ายคลิป
เออ เออ
ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่
ไม่รู้เหมือนกัน
งาน
า
โอ้โห
ยังไม่ได้คิดไว้ในใจ
คือเขาเขายังไม่ได้บอกว่าจะจ้างหรือยังไม่ได้บอกว่าจะให้อะไร
ฝากไว้เฉยๆ
เขาบอกว่าฝากกล้องเฉย
เอาไว้เฉย อ
ฝาก
ๆนี่
ืม
เออ
ขนาดแค่ฝากเฉยๆนะ
เนาะ
เออ
ครับ
ถ้าให้ถ่ายให้ล่ะ
ถ้าเกิดว่าจ้างหรือไม่ก็มีอะไรให้เนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
ใช่ถ่ายทั้งวันนะฮะ
ถ่ายทั้งวัน นะสุดยอดนะพี่โจของเรา
วันละห้าสิบคลิปไปเลยนะ นี
โอ้ยขนาด่แค่ว่าฝากไว้เฉยๆยังขนาดนี้
สุดยอดนะฮะ โยกกอกนะฮะพี่น้อง
นะครับ นี่ก็เป็นแอดมินนะฮะช่องกัปตันดัมซิ่งเนาะ
อืม
โอ
แอดมินช่อ้งใหญ่นะ
ระหว่างน่าจะเกือบเกือบอาทิตย์เนาะหกวันเจ็ดวัน
อืม
โจ้แม่ชอบคลิป
นะครับที่ผม
ห้า
กลับหัวเด้อ
ที่ผมไป
หกวัน
บ้านลุงพันธุ์แล้วก็ไปหน้าศาล
อืม อืมฮึ
นะฮะก็จะมีพี่โจ้นะคอยดูแลช่องให้อยู่ที่นี่
อืม อืม
อืม
นะฮะคอยอัปเดตสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับ
อืม
ก็ก่อนไปเนาะก่อนไปผมก็ เอ๊ะเผื่อว่ามีเหตุการณ์อะไรแล้วก็
อืม
เห็นพี่โจ้แกก็ยอดวิวน้อย ยอด
อืม
อืม
วิวน้อยแกก็ไม่ได้เงินเดือนมาหลายเดือนแล้ว
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
เอากล้องทิ้งไว้ให้พี่โจ้ที่นี่สักเครื่องดีกว่า
อืม
อืม
เผื่อว่าให้แกได้ช่วยถ่ายคลิปเผื่อมีช็อตอะไรสำคัญสำคัญนะนะเผื่อจะได้จะได้คลิปด้วย
อืม อืม
แกก็จะได้มีรายได้กับเราด้วย
อืม อืม
ก็เลยฝากกล้องไว้
อืม
อืม
แต่มันเกินคาด
อ๋อสรุปก็คือเอ่อ
มันอ่าเกินคาด
อืมเกินคาด
มันเกินคาด
เออ เกินคาดอย่างไร
ไม่ใช่แค่ช็อตเด็ดๆช็อตสำคัญ
อืม
เออ
อืม
แต่ถ่ายทั้งวันเลย
โอ้โห
สุดยอดจริง ๆ นะพี่โจ้ของเรานะ
อืม
ถ่ายจนเขาบอก
FC
อืม
เอ่อหันหันกล้องมาพอแล้วมาถ่ายทางอื่นบ้าง
เออ
นะ
จริง ๆ ไม่ถ่ายให้พี่กัปตันก็ได้นะ
อืม
แต่บางครั้งแกถ่ายแกลืมกฎของตัวเองกฎแต่ของกัปตัน
ถือว่า อื
คิดดู
อืม
ม
ว่าเป็นห่วงน้องขนาดไหน
อืม
อ้าววันนี้ก
ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าช่องตัวเองบางทีไม่ได้คลิป
็ เออ
ใช่
แต่ถ่ายให้กัปตันก่อน
ได้เลย
อืมตีลังกาถ่าย
อืม
อืม
ก็ถ่าย
รู้ไหม แล้วแกลงของกัปตันก่อนลงของตัวเองด้วย
ใช่เนี่ยเป็นคน
อืมเป็นไง
โอ้
ที่ โอ้โห
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เออ
รักน้องจริง ๆ นะ FC
อื ม
ลงคลิปช่องกัปตันก่อน ค่อยลงคลิปของตัวเอง
ใช่
ทั้งๆที่เน็ตพี่กัปตันจวดจ้าดอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
โจ้ครั้งหน้าสามเครื่องนะ
เดี๋ยววันนี้
อ้าวอ้าว
พี่โจ้ก็
นี่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะฮะ ฮะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าไม่ได้รับเงินเดือนมา
โอ้ เฮ้ย
เออ
สองสามเดือนแล้วเนาะ
ใช
เออ
โอ้เฮ้ย
่
นะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยว
ควัก
โอ้โ
จะ
โอ
อ่าอันนั้นให้ก่อน
ห
้
นะช่วยช่วยพี่
ใจปั้ม
โอ้โห
อยู่ไหน
อ้าว
โอ้โ
ช่วยพี่โจ้
น้ำตาจะไหล
ห
เล็กๆ น้อยๆนะครับ
แล้ว
ซอสเด็ด
อ้าว
มายายละหายได้นี่ได
ก็
เอาเอาเอาไป
ได้ข่าวว่าอยากได้อะไรนะรถ อยากได้รถอะไรนะ
รถไฟฟ้า
อยากได้รถไฟฟ้าเนาะ
อืม
งวดนี้ยังไม่ถึง
เอาล้อไปก่อน
อ่ะขยับไปทางนู้นเองหน่อย
งวดนี้ยังไม่ถึงเอาล้อหน้าไปก่อน
อืม
นะดูกล้องให้ผมด้วยนะพี่นาย
เออเอาล้อหน้าไปก่อน
นะครับรอบนี้เอาล้อเอาล้อหน้าไปก่อน แล้วก็งวดหลังก็ค่อยเอาล้อหลัง
อื
อืม
ม
แต่ไม่แน่ถ้าฝากถ้าฝากหลาย
เฮ้ยพี่โจเอากล้องมานี่
ๆ วันเนี่ยก็อาจจะมีพิเศษ
เออ
ไปกว่านี้อีกนะครับ
อืม
อืม งวดนี้เอาล้อหน้า
อันนี้ก็
กี่วันกี่วันเดียว
งวดหน้า เอาล้อหลัง
อันนี้ก็น่าจะ
เฮ้ย
กี่วัน
ไอ
ประมาณ
กี่วัน
ไอเนี้ย เกือบได้แล้วนะ
เกือบ
เพราะ
ใช่
ได้เหรอ
ว่าไอไอคันเล็กเหมือนของลุงจิมมี่อ่ะมันมัน
เออ
กี่พัน
มันสี่พันเอง
โอ้โ
โอ้โ
ก็
ห
ห
โอ้
ก็เพิ่มอีกสองพันก็ได้แล้ว
คันเล็ก
ได้แล้ว
พี่โจพี่โจ
คันเล็กได้ครึ่งคัน
ไล่พี่กัปตันกลับไปก่อนให้มันครบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้โห
เอาอีกวันถ่ายอีกวันหนึ่งได้เลย
คันหนึ่ง
โอ้โหนี่ฮะ
เออ พี่กัปตันกลับกลับ
นี่โอ้โห
FC ก็
สองพันบาทนะ FC ท่าน
สองใบเทา
โอ้โ
อ่า
สองใบ
ห
โอ้โห
เทา
สองใบ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ปรบมือหน่อยปรบมือ
พอได้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะให้กับพี่
โอ
หน่อยนี่
โจ้นะ ขอบคุณมากครับพี่โจ้
้
ครับ นี่นะ
นะครับ
ก็เป็นคน
ก็
แล้วก็พร้อมกับมอบโทรศัพท์ให้เลย
ขยัน นะ
เครื่องที่ถ่ายคลิปก็คือมอบให้เลย
ฮะ
มอบให้เลย
ยังยังยัง
เอายังเหรอ
โทรศัพท์ทำมาหากินเครื่องนั้น
อ่ะลบลบช่องกัปตันออกแล้วเอาช่องตัวเองเข้าไปได้เลยเครื่องนั้น
อืม
อ่ะพี่โจรู้สึกยังไง
อ่ะ
รู้สึกยังไง
พี่โก้พี่โจเอามาก่อนโจ
ดีใจครับ
เออเปิด
ดีใจครับผม
อืม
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 ยังไง
เปิดใจหน่อย
อ่ะเปิดใจหน่อย
เปิดใจหน่อย
ดีใจ
อ่ะเปิด เปิดออกมาใจนะ
ดีใจครับผม
ดีใจ
อ่า
ครับผม
รู้ไหมนี่ว่าเป็นเท่าไหร่
เออ
ว่าเป็นเงินกี่บาทรู้ไหม
ที่น้องให้รางวัลครับ
ที่ให้น้องให้ระวังครับขอบใจผมครับ
ครั
อ่ากี่
บผม
เออ
อันนี้
ใบโจ้กี่ใบ
ระวังปลิวนะพี่จุ
สองพันนะ สองพัน
สองพันครับผม
สองพันอ่า
สองพันนี่ซื้อรถได้เกือบคันหนึ่งแล้วนะ
เราจะเอาไปซื้ออะไรนี่
อืม
หึ
ถือไว้เนาะ
ถือไว้สักก่อนครับผม
ถือไว้ซะก่อน
สะสมไว้ก่อน
อย่าซื้อชุดพยาบาลนะ
ครับผม
อืม
ฮะ
อะไรนะ
อย่าซื้อชุดพยาบาล
แม
โจจะไปซื้อชุดพยาบาลเหรอ
่พูดอย่างก็เหมือนเขาไม่เคย
โอ้
ซื้อ
แกชอบแกชอบ
อ่ะเก็บไว้นะพี่โจ้เก็บไว้
แก
เก็บไว้
เดี๋ยว
ชอบชุด
นะ
ก็ก็ค่อยไปซื้อ
พยาบาลบ่
ถ้ามันปลิวลงจากกระเป๋าเนี่ยเป็นของผมเลยนะ เออ
เออ
แบบนี้น่าทำให้อีกไหมพี่โจ้
ยายละยายละ
นะ
ฮะ
เป็นไง
ทำให้อีกครับผมเดี๋ยวถ่ายอีกครับผม
ทำให้อีก บอกพี่กัปตันกลับบ้านเลยวันนี้
อือฮะ
อ๋อวันนี้ยังไม่กราบนะ
เดี๋ยวไม่กล้า
เดี๋ยวถ้าเกิดโอกาสหน้าเนาะมีธุระมีอะไรด่วนๆนะฮะที่
อืม
อืม
ไม่สามารถอยู่ถ่ายที่นี่ได้
อืม
ก็จะรบกวนพี่โจ้เหมือนเดิม
เออ
นะรบกวนแล้วก็เรา
อืม
นี่แหละฮะ
ก็จะมีเป็น
เออ
อ่าน้ำใจเล็ก ๆ น้อยๆนะมอบให้กับพี่โจ้
ระยะเวลาที่กัปตันอยู่
เนาะ ครับผม
หน้าศาล
อืม
กัปตันจะสตาร์ทรถทั้งวัน
อืม
เพื่อ
เพื่อเข้าไปดูคลิปที่โจ้กกอกถ่ายให้
ครับ
แล้วก็กูจะตั้งยังไงวะ
อาจจะฟังรู้เรื่องบ้าง
กูจะเอาแบบไหนวะ
ผม
ครับผม
ไม่รู้เรื่อง
ถามกันตรงๆ
เพราะว่าพี่โจพูดเร็ว
อืม
กัปตันไปถ่ายที่สหน้าศาลมก
อืม อืม
กับพี่โจ้ถ่ายอยู่ที่นี่ให้
อืม
อ่า
ครับ
ตรงไหนมีคลิปเยอะกว่ากัน
ตรงนี้
ตรงนี้เยอะกว่าครับ
ตรงนี้เยอะกว่า
ตรงนี้
พี่โจ้ถ่ายได้เยอะกว่า
เออ
นี่ แค่เรายืนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพี่โจได้ไปแล้วสองคลิป
อื
อืม
อื
ม
อืม
ม
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ FC ที่มีความขยัน
ขยันมาก
เป็นไงโจ้ดีใจไหม
นะ
ดีใจครับผม
มาแต่ดึกแต่ดื่นเลยแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
นะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะพยายาม
วันนี้ถ่ายคลิปช่องกัปตันกี่คลิปแล้ว
หลายคลิปอยู่ครับผมคลิป
กำลังลงอยู่ยังลงไม่เสร็จ
เออ
กำลังลงยังไม่เสร็จ
ลงเสร็จแล้วคลิปนางรำ
อัพทีละห้าคลิปเลย
ครับผม
คลิปนางรำ
เพราะว่าถ่ายเยอะเกิน
ตอนนี้รู้สึกว่าที่กำลังรอลงอยู่เนี่ยประมาณห้าหกคลิป
โอ้โ
อ
ยัง
ลงเสร็จ
ห
ลงไม่เสร็จ
ไปแล้วโซ่ของกัปตันนะ
ืม
ต้องเสร็จมาแล้ว
อืม
ใช่
อืม
อืม
ครับ
คลิปนางรำ
อืม อืม
ก็ลุ้นนะฮะเอาใจช่วยนะครับให้พี่โจได้มีรายได้ด้วย
อืม อืมฮึ
เนาะ
อ่ะถ้า
ก็ขอบคุณพี่โจด้วยนะครับนะ ที่ช่วยถ่ายคลิปให้เนาะระหว่างที่ผมไม่อยู่
อ่า
ทำไมเวลาถ่ายคลิปทำไมไม่ฝากช่องตัวเองไปด้วย
นะครับ อืมนั่นแหละ
แล้วทำไมไม่ลงช่องตัวเองก่อนลงช่องเขา
เออ
ลงไม่ทันนิวช้า
เดี๋ยวมันช้าอ๋อ
อ๋อเน็ตมันช้าลงของกัปตันก่อนเน็ตเร็ว
พูด พูดเปิดคลิปพี่กัปตันใหม่สิพี่โจ
เนี่ยไม่ช้า
ไม่พูดเวลาถ่ายคลิปอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่กัปตันอ่ะ
เวลาถ่ายคลิป
เอามาดิ
ต้องพี่กัปตันดามซิ่งครับผม
อ่า
ดามสิ่งครับผม อื
อืม
อ่ะ
ม
ซอดเด็ด
โอเคครับทุกท่าน
โอเคนะคลิปนี้
ฝาก
เดี๋ยว
ก็
ด้วยนะครับ
ช้าเลย
ประมาณนี้เนาะ
ผลิตภัณฑ์
ไม่ทัน
ก็เป็น
นี่นะ FC
TP Skin
น่ารัก
ท่านนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็
ใจ ก็เป็นการตอบแทนที่
อ่ะ
ครับ
ลูก
ไม่เหมือนละครนั่นน่ะ
ตอบแทนน้ำอกน้ำใจกันนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel ค่ะ
ให้กับน้องกัปตัน เนาะ
มีเมดจักตั้งพงแดกับตันแด
มีแค่นั้น